ตาแกฝันครับผม ฝันแบบนอนไม่สนิท มีคนกระซิบบอก
มีคนกระซิบบอกว่า
ว่าตัวใดครับ
069 ว่า 557
069 557
ฝันได้หลายวันแล้ววะ
ฝันหลายวันแล้ว ตากำลังจะไปนานะครับ ไปหว่านปุ๋ย เลยให้แอดหาให้ ครับ เดี๋ยวถ้าเจอ เดี๋ยวจะหาให้นะครับ เลขทั้งหมดกี่ตัวนะ
หกตัวเลย
หาแต่เลขท้ายสามตัวใช่ไหม
โอ้ หกตัว
หกตัวเลย
สามตัวมันสิได้พอล้าน
โอ้ สามตัวอยู่บ่ได้พอล้าน เอาหกตัว 069 557 ลองดูครับท่าน
ลองดู
ฝันแม่นนะ
ไม่ลองไม่รู้